วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเห็นชอบเก็บค่าเหยียบแผ่นดินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติในอัตรา 150-300 บาท โดยคาดว่าจะเริ่มเก็บ 1 มิถุนายนนี้ค่ะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เห็นชอบตามที่คณะกรรมการท่องเที่ยวแห่งชาติเสนอให้เรียกเก็บค่าธรรมเนียมเข้าประเทศไทยหรือค่าเหยียบแผ่นดินสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยโดยแบ่งเป็น2อัตราคือผู้ที่เดินทางข้ามจุดผ่านแดนทางบกและทางน้ำ150 บาทต่อคนผู้เดินทางทางอากาศ300 บาทต่อคนโดยจะเก็บเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าประเทศไทยโดยใช้หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต ส่วนชาวต่างชาติที่เข้าไทยโดยใช้ border pass หรือหนังสือผ่านแดนข้าราชการท้องถิ่นที่อยู่ชายแดนรวมถึงคนที่ถือพาสปอร์ตแต่มีหนังสืออนุญาตทำงานในไทยและผู้ที่เดินทางเข้ามาแบบเช้าไปเย็นกลับได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมขั้นตอนหลังจากนี้ต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษา 90 วันก่อนใช้อย่างเป็นทางการโดยคาดว่าจะเริ่มเก็บตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2566 นายพิพัฒน์บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ไทยเก็บค่าเหยียบแผ่นดินเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลนักท่องเที่ยวซึ่งจากการเก็บข้อมูลในปี 2560 ถึง 2562 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปใช้บริการในสถานพยาบาลของรัฐซึ่งรัฐต้องใช้งบในการดูแลมากถึง 300 ถึง 400 ล้านบาท ดังนั้นเมื่อเก็บค่าเหยียบแผ่นดินก็จะทำให้มีรายได้และนำมาใช้ในส่วนนี้